มื้อนี้ก็สิไปหาผักขี้เหล็กอีกด้วยจ้ะ มากินแรงอีก
คุณขึ้นหน่อยค่ะ ตอนนี้แหละ
น้อยก็เอาโลด เอาสิไปกันเลยจ้ะอันนี้ซากรุงเทพไว้จ้ะนี่มาอาศัยอยู่น้ำไม่มองไป <laughs> สิมาพักบ้านยายก่อนได้จ้ะ ด้วยเหตุที่ว่าอีแก้วมันขี่แตก <laughs> ขี่แตกก็ว่า มันก็ได้จุดแล้วจ้ะจุดหนึ่ง
นั่นมึงน่ะ เอาแล้ว
แล้วก็แม่ เอาแกะเอาพี่
ให้มันเก็บจังไหน
เอากระเด็ดเอาแม่ นั่นแหละ
มันแข็งไหม
โอ้ยเด็ดเอาแบบนี้จะเอาไปเฮ็ดเอาแม่นี่เด็ดจังสี่นั่นละ
อ๋อ
นั่นละอยู่แต่กรุงเทพบ่เคยมาเฮ็ดจักเทื่อ
ห่วยงานอยู่กรุงเทพเนาะ
เอาอันอ่อนๆเนาะมันเอาแต่อันแข็งๆมัน
พอพอ
อ่ะเก็บ
เออนั่นละ คุณมึงไอ้พานี่ได้หลายแท้สนานั่น
ห่วยเขามือเขาเซียนเหรอเนาะ
คุณในเบื้องทางคุณ
ลาเฝ้าปล่อย
เอาหลายๆเลยนั่นน่ะ
มันเบิดล่ะ
บ่หาจุดใหม่ซะนะ มันก็สิเราไปหาจุดใหม่เบิ่งได้จ้ะเทื่อนได้หลายกว่าอีกจักหน่อย อีหยังเนาะโอ้คนนี้
บ้าสุด
แซ่บกว่าผู้ชาย
ลิงตัวนี้คือตีคือแบบว่า แม่ข้างล่างอ่ะ
ต้นไม้คือเป็นตาฮักแท้ ย่านรับน้ำหนักบ่ได้อยู่
วาย ใครที่ขยมได้อ้ายพี่โต ไม่ยากอยู่
เอาท้อข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวที่ละงานที่ละงาน มันลองเอาไปเลือกเอาอันนี้ เดี๋ยวได้ อันเลือกเอา
ลองต่อกันนะฮะ ฮะ ฮะ
มันก็เสียเบื้องต้นไม้อีกแล้วจ้าบัดนี้ต้นนี้ได้หลายเติบอยู่
มันหลายเนาะ
มีไว้พี่หน่อย
บ่มี
มันต้องอ่ะ
มัน น้อย
เออมีอยู่มีอยู่
บ่ต้องมึง
นี่รถนะ นี่ก็เป็นต้นที่สามแล้วเด้อจ้าก็สิได้หลายหลายจักหน่อยเพราะว่าเธอนี่รู้สึกว่าจะดกนี่ไหมจ้า
แก้วลงมาพี่แก้ว
ได้หลาย
ลงมาพี่ พี่แก้ว
ไอ้เก็บอันนี้
ต้องพัดลมด้วยเนาะ
มันคือคนไหน โอ้ คนสุดท้ายอะไรย่ามันได้หลายฮักล่ะ ได้หลายก็รอบที่แล้วอีกอ่ะเห็นป่ะล่ะ วันนี้พ่อเก็บเสร็จแล้วก็จะไปหูดใบด้วยจ้ะหูดได้แล้วเขาก็จะเอาไปต้มเนาะ ต้มแล้วก็ปั้นแล้วก็เฮ็ดแกงเลยจ้ะ
ได้ถุงหนึ่งละ
เขาก็สิเมื่อกันเลยจ้ะ ถ้าเบิ่งกันเลย
พอน้ำเดือดแล้วเราก็สิเอา ไอ้ขี้เหล็กมาลงเลยนะครับเราสิต้มซะก่อน
ต้มแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ เอาลงเลยจ้ะ
เอาใส่ เอาลงเลยจ้ะ
โอ้ยร้อนทำไม
ไม่น้ำเดือดปานนั้นบ่ฮ้อนจังได๋เนาะ
นี่เอาไว้ ผักขี้เหล็กของเรา
ใส่ เฮ็ดเหี้ยแท้เดี๋ยวนี้
หมอหน่อย
คนซุ่มซ่ามเอง
ไม่ใช่
ไม่ใช่จังได
เอามันหมอน้อย
เก็บใส่
อุ้มลงให้น้ำท่วมเลย
เราสิต้มประมาณจัก3น้ำแล้วเพื่อให้มันเซาขมให้มันบ่มันเซาขมแต่ว่าให้มันขมน้อยลง อันนี้น้ำแรกครับ
ติดตามชมตอนต่อไป
ตามชมตอนต่อไปกับเชฟพันธุ์ ต้มแล้วเขาก็สิ
โอ้ยเบิ่งสีน้ำมัน
นินน้ำออกครับโอ้ยแดงอยู่เงี้ยอันนี้ นี่ครับหนังเขา ผมจี้ไว้เมื่อวานหมดครับ ไม่ต้องห่วงเลยความแข็ง แข็งครับ เราต้องต้มอีกทีนึงครับหนังก็ได้
เอ้ยอย่าจิกอย่าจิกน้ำร้อนน้ำ
นะครับ ใส่หนังเยอะๆเน้นหนังเลยแซ่บน้ำหนังนี่แหละ
ถ้าได้ซื้ออันอยู่
หลังจากน้ำเดือดแล้วเราจะมาต้มหนังกันนะครับ อันนี้แข็งโคตรๆเลยเนี่ยแข็งครับ ถ้าบ่ต้มกินบ่ได้หรอครับนี่
พ่อจ๋า
จ้า
ใส่หยังไงจ้า
ไอ้แผนเห็ดก็บ่เบิ่งเลยนะ
อ๋อพ่อใส่เบิ่งอะ ใส่
เอาหนังลงไปเลยครับหลังจากน้ำเดือดแล้ว
ใส่ทุกอย่างที่อยู่ในนั้นเลยจ้ะ
นี่ครับ รอให้หนังมันฟูครับมันนะ นี่ครับหนังเขา ที่หลังจากต้มแล้วมันก็จะนุ่มขึ้นนะครับ จะนุ่มขึ้นแล้วก็สิใหญ่ฟูขึ้น เดี๋ยวเขาจะหั่นใส่แกงขี้เหล็กเลยครับขี้เหล็กที่เขานี่นะครับที่เขาปั้นแล้วต้มเรียบร้อยแล้ว เอาติดตามมันครับผม เบิ่งสาวพันธุ์หั่นหนังครับบัดนี้ ใส่แกงขี้เหล็ก ผู้ก็ย่อยดีแต่ว่า
พันมาตกคงไม่บ่เธอนี่
บ่อยอะ
ผู้ใดตก
ผู้โตผู้ไหนพูดแพ้หุ่นผู้โต
เด็กเทพ
นั่งเทศบ่
อืม
มันยางไปบางทางตัวทางของเห็ดใหม่คือขอบ
น้ำตก
อืม
อยู่ไหน
โอ้ นี่ครับ สูตรนี้ เขาสิประยุกต์ด้วยครับเขาสิล้วนก่อน เพราะว่าแจง <coughs> ใส่กันมั้งแล้วสูตรดั้งเดิมกับสูตรประยุกต์สูตรประยุกต์บ่ได้ครับแซ่บกว่าเขาสิมีกะทิ แล้วก็สิล้วนหอมแขกกับหอมแดงใส่กันเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งครับรสชาติสิเป็นจั่งใด น้ำยานางซื้อมาครับอันนี้ พอหายานางบ่ได้ก็ได้ไปซื้อเอาเลย ครับขี้เหล็กเขาก็ได้ ขี้เหล็กแบบไม่มีสนิมนะครับเนี่ย เราจะล้วนหอมแดงกับหอมแขกใส่นะครับเพื่อเอาความหอมมัน
หอมหัวใหญ่กับหอมแขก
บ่เออนั่นแหละ
หอมบ่ หอมแดง
เหลืองไป หอมไป
หอมแล้ว
หอมแล้วแต่
นี่ครับก็จะล้วน ให้หอมแขกกับหอมใหญ่หอมเลยเขาก็ใส่กะทิได้ครับมันนะ ใส่กะทิ
ใส่เบิดเลยนะ
พอก่อน ใส่เครื่องนึงก่อนแหละ เอาเครื่องไปลงมัน
หอมเก่าเลย แซ่บ
หอมกะทิ
เนาะ
น้ำยานางนะจ้ะ
ถึงสายเขียวอีกแล้ว อีนี้เดี๋ยวเราจ้ะเอา ตีให้เขามันแตกออกจากกันจ้ะมันจังบ่ติดกันเป็นก้อนไง ตักใส่เลย ได้เหนียวเหนียวข้นข้น เปิดไป คนให้เขาแตกได้เลยจ้ะ เขามันจะบ่ติดก้นเขา
ก้นหยัง
ก้น ไม่ใช่ก้นคน ฮ่าฮ่าฮ่า ผักหอมเลยจ้ะ หอมจะหอม ใส่ให้มันหอม แล้วเราก็ปรุงเลยนะจ้ะ น้ำตาลช้อนหนึ่ง
มาบอกมาเองได้บ่
รสดี3ช้อน
ตื่นเข้า โอ้ยรถมาล่ะหูแล้ว
ผงชูรส3ช้อน
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
สู้หยังกันเกิดจน
ต่อมาเราก็ใส่ขี้เหล็กลงมาตีให้มันแตกเลยจ้ะ ขี้เหล็กเราก็ไปหามาพอไง
เอาเนาะ
ตีให้มันแตกเลยจ้ะ
เอาหยังวะ เขียนแต่
แข็งค่ะ พอเราตีค่ะขี้เหล็กแตกแล้วเราก็ใส่หนังลงไปเลยจ้ะ
โอ้นี่ช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้
หลายค่ะ
หนังพุป่วยหน่วยเลย
จิ้มจนสิเบิดหรอ
ตะพันหรือซิมอยู่นี่
พ่อกับซิม ไอ้แพ้กับซิม เกี่ยวกับซิม ทุกคน ยกเว้นแม่ แม่กับซิม คนเลยค่ะ
ยำจุบดจุบดเป็นตาแซ่บแท้
หนังเหนียวเหนียวหอมแซ่บ เป็นยัง
โอ้ประตูคอกไก่
ปิดแล้วให้ละ ไก่ตื่น
นี่ลูกสาวมาเพิ่มด้วยครับผู้หนึ่งมัน ลูกสาวน้อยลูกสาวหล่า
ฉันเป็นลูกสาวตาแท้
โอ้ยางกันนะ
นี่ลูกสาวใหญ่ ห่างกันประมาณ20 ปี เนี่ยมันบ่นัวเขากับมาเติมปลาแดกเลยจ้ะ นิดนึง หอมใส่ปลาแดกก็หอมเลย
ปลาแดกกับกะทิ มันเข้ากันบ่ล่ะ
แต่ว่ามันก็แซ่บเลย
หอมได้ล่ะแต่หอมครับ
เนาะ
หอมกว่า
ปลาแดกเขาแซ่บ
หอมกว่าไอ้ ตัวแรกครับคลิปแรกที่เราเฮ็ดแกงไอ้ขี้เหล็กใส่หนังเนาะหอมกว่าครับ
เพราะว่ากะทิเฮาหลาย
แต่รสชาติบ่มั่นใจว่าสิแซ่บส่ำตัวนั้นบ่ต้องลองเบิ่งครับ
ซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งอีกก่อน
ลองชิมเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด
คือจังโจกนี่พ่อจ๋า
หือ
อยากให้มันเลือกได้สิ
คือโจกอีหลีเด้อพ่อจ๋า
เนี่ยเราจะใส่
มันแซ่บบ่ว่ามันคืออันคือนี่คือแกงขี้เหล็กกัน
แซ่บจ้าของคือโจก
มันบ่หยังคือมันดอกแกงขี้เหล็ก
รสชาติแหม่รสชาติ
โอเค
พอเดือดอีกเขาก็ใส่หอมหวานก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า ใส่ผักลงไป
แพน
มันเป็นตัวข้างทำให้เรา
มักเบิ่งที่ลงโทรศัพท์นำ หลายได้
เอ้ยหอมครับพี่น้องเลย
ซื้อโทรศัพท์ใหม่
หนังกับบักไหล เป็นอันเซฟเรียบร้อยครับมาในตักกินได้เลยเอ้ยเป็นแต่แซ่บ
ส่งพ่อเฒ่านำเด้อ
เราก็จะไปส่งบ้านข้างๆนะครับจัก2บ้าน เนาะ 2-3 บ้านนี่แหละ ครับเพราะว่าเราเฮ็ดหลายนะงวดนี้ ไปแบ่งกันกินครับอยู่ร่วมกันเนาะ ยามเพิ่นมีเพิ่นก็เอามาส่งเรา เดี๋ยวเราจะกลับมากินข้าวครับผม มาตัก กินข้าวกันเลยแล้วครับมาเนี่ย มาไงบ่เนาะสองคนน่ะ
ยังไง
แฟนกับแม่ มาสั่งถาถ้วยนั่นก็ได้ จังบ่ได้ล้างหลายถ้วย ตักพอดำพอดีจะตักหลายๆ
อืม หอม
หอมอีดีเลย ถาบ่ไหวแล้ว
ท้องเรียกร้องหาอาหาร
มันพี่น้อง มันที่นี่ หนังตอนใหญ่ๆ
ได้เวลาหนัง
อ้ายหนังนุ่มเลย
อยากไปกินน้ำคือเก่าอยู่
เออลองกินไปก่อน มันนุ่มกว่าเก่าเอง ว่าเอา ไปซิมอีกแล้ว ลืมมาฮอด
โอ้ยแซ่บแซ่บ
นุ่มกว่าเก่าเนาะ
นุ่มเพราะต้มหมดโดนนึงเนาะ
กัดก่อนเมื่อเขาอ่ะ อืม เครื่องเขาหา
เล็กรุดไปแล้ว
โอ้ยมีแต่หนังอ้อยต้อยมาเนี่ย มันนะ บึ้ม มาพี่น้องมากินข้าวร่วมกันครับ สาวพันธุ์สาวแก้ว
แซ่บมาก
ทาบ่ไหวดอกทาแม่กับลูกคู่นั่นแฟนกับแม่ไปเอาเนื้อกินไปส่ง พ่อใหญ่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวร่วมกันครับมาเนี่ย แซ่บครับ แต่ว่าบ่แซ่บเท่างวดแรกเนาะ เพราะบ่แซ่บเท่างวดแรกว่ะ งวดแรกแซ่บกว่าครับแต่งวดนี้ได้หอมหอมกว่า
อันนี้มันเข้มข้นเข้มข้นกะทิ
เข้มข้นกว่า
ต้องใส่กะทิอะไร
หนังงาม
เฮ้ยหนัง นุ่มๆ แซ่บหอม หอมกะทิกับเหม็นปลาแดกที่น้อยเข้ากันขนาดพี่น้องเลย
เออ
ครับกรุงเทพกินเป็นมะระแกงกินเลย
อืม
เป็น
เห็นกระตาอย่างสวย <laughs> หนาง่าย
สดอย่างเดียวมัน ผู้ใดมักถนัดเอาคำเขาตุ้ยเออคักแล้วครับพี่น้อง
ถ้าเขาตื้อนะ คำเขาตื้อ
เขาตุ้ยเลย
ตายายพ่อ โอ้แม่
สาวแพนมาแล้วสาวแพนคำเขาใหญ่มาแล้ว
คำเขาใหญ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
สาวเพียงคำเข้าใหญ่
ครับ
กับสาวเอ็มจังแจ๊ะ
มาซ่าเนาะ ก้อนหรอกเสื้อซ่าซ่า ใกล้เองก็ได้ ตามอีกตามอีก
แล้ว
ตั้งเยอะ
อีหยังคาบ่เนี่ย
ว่าทำว่า
แซ่บให้ เยี่ยม สังเกตแล้วครับคำเขาสาวแพน จะคำใหญ่ๆ
แม่ไม่หา
สาวแพนคำโต
พอกินก่อนแม่
สาวแพนคำโตเบิ่งแก้มเป็นสีฟ้า เอ๊ะแก้มก็ถึงมา
แก้มมันตึงอ่ะ ตึงดิ
อันกินอิ่มแล้วบ่ลูก
อิ่มเลยอ่ะ อิ่มพ่อพ่อ
นี่เอา โอ้ยคำเขาจะแซ่บไหมตรุบตรุบตรุบเนี่ยนั่งมือแค่กินเขาซื้อหรอครับ
ไม่กินน้ำเปล่า
น่าจะกินน้ำ
ยากแล้วแม่
ส่งอย่างของกระเป็น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบาย